โปรฉลองแชมป์มิตซูบิชิไททัน สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล New Isuzu X Series มันส์มิดใหม่ Infinix X Life แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป รายการโลกรถยนต์วันนี้ จูนขอยกหน้าที่ให้กับคุณธนสาร นักทดสอบรถนิตยสารฟอร์มูล่า พาชม BYD Seal และ HAN รถไฟฟ้าที่หลายคนรอคอยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เป็น BYD นะครับตัวแรกที่เราได้ลองก็คือ BYD Seal ซึ่งจะเป็นรถตัวที่ขับเคลื่อนล้อหลังมีกำลังทั้งหมดเขาแจ้งไว้ก็คือสามร้อยแปดแรงม้าก็ถือว่าแปลกตานิดนึงคือโดยปกติถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้จะนึกได้ทันทีว่าเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าแน่นอนแต่สำหรับ Seal อ่ะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ถ้าพูดถึงความทันสมัยแน่นอนครับว่ามันเป็นรถยนต์ยุคใหม่ของ BYD แล้วไฟหน้าเองก็เป็นลักษณะของ แอล อี ดี เต็มแบบ full เลย full แอล อี ดี แล้วก็ดีไซน์เนี่ยบอกกันตรงๆว่า BYD ทำได้ดีมากสวยงามมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ขณะเดียวกันยังแฝงความทันสมัยไว้ด้วยนะครับส่วนด้านข้างก็จะมีเรื่องของ ล้อแม็กที่ให้มาก็คือสิบเก้านิ้วก็เต็มๆเลยไม่ต้องกลัวว่าคนที่ชอบแนวสปอร์ตก็ถูกใจแหละสังเกตดูได้ว่า มือเปิดจะเป็นมือเปิดแบบยุคใหม่แล้วก็คือซ่อนไว้ในตัวรถ เมื่อใช้งานนะครับกระจกมองข้างอันนี้เอออีกอย่างหนึ่งที่ ยุคใหม่ต้องมีก็คืออย่างพวก ใช้ระบบสแกนหรือ เอ็น เอฟ ซี นะครับโดยที่ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยแตะปุ๊บก็เข้ารถได้เลยนะครับก็สังเกตดูว่าพวกไอ้ระบบพวกนี้เนี่ยเดิมเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปมองถึงรถประเภทที่ เขาเรียกรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งอเมริกาซึ่งเขาเป็นจุดเริ่มต้นมาก่อนคราวนี้ จีนเองหรือทาง BYD เองเนี่ยได้ทำออกมาค่อนข้างดีแล้ว perfect ในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของรูปลักษณ์เนี่ยแน่นอนไม่ได้ด้อย สังเกตดูได้จาก จุดเริ่มต้นของ BYD ที่เปิดตัวด้วยตัว auto สาม นะครับตอนนี้มาถึง Seal แล้ว ซึ่งคาดว่า Seal เนี่ยน่าจะเป็นรถใน line up ที่จะขายในเมืองไทยต่อไปต่อจาก BYD สาม นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีท่อไอเสียให้โหดเหมือนกับพวกเครื่องยนต์สันดาปภายในที่เห็นเห็นกันอยู่ว่าเออสามร้อยแรงม้าฉันมีท่อคู่นะ ตัวนี้ไม่มีแต่สังเกตดูได้ว่าดีไซน์ที่ถูกออกแบบมาเนี่ยยังแฝงถึงความสปอร์ตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟท้ายเรื่องของการตกแต่งแนวกันชนนะครับ สังเกตดูว่ามันยังให้ถึงความโหด แล้วก็ดุดันไม่แพ้รถสปอร์ตที่เห็นกันอยู่นะครับ มาดูภายในตัวรถกันบ้างนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ เข้ามาปุ๊บก็กดปุ่ม เพื่อให้มันเริ่มทำงานนะครับ จอก็จะหมุนกลับมาในตำแหน่งที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกก็คือเป็นแนวตั้งนะครับอันนี้เราพร้อมจะทำงานแล้วทุกอย่างแล้วก็ เหมือนเดิมครับ อย่าลืมคาด belt ฟังก์ชันต่างๆ ถ้าจะบอกว่า คล้ายและใกล้เคียงกับ ทางฝั่งอเมริกานะครับ ก็สังเกตดูได้ว่าเนี่ยจะมีช่องชาร์จสองฝั่ง เหมือนกันนะครับ ช่องชาร์จ เอาโทรศัพท์วางได้เลยชาร์จได้เลยสองฝั่งเลยทั้งสองฝั่งทั้งผู้นั่งและผู้ขับนะครับ สามารถชาร์จได้เลย นะครับ แล้วก็รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ ในส่วนของระบบเกียร์หัวเกียร์เล็กมากน่ารัก แต่จริงๆก็โดยปกติธรรมดาก็กดปุ่มก็ใช้ได้แล้ว แต่ว่าอันนี้เขาดีไซน์มาเพื่อให้รู้สึกว่า มีความเป็นรถหน่อย ไม่ใช่ <laughs> ตู้เกมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ออปชันต่างๆเนี่ยมีมาให้เต็ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ autopilot เรื่องของระบบ รอบคันว่ามีการเตือนว่ามีรถอยู่รอบข้าง หรือว่าจะเป็นการที่จะพร้อมใช้งานรถคันหน้าไปแล้ว หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็มีมาให้หมดนะครับ เอาเป็นว่าเอ่อเรื่องของระบบอำนวยความสะดวกมีให้ครบ ดีไซน์สวยทันสมัยนะครับแอร์เนี่ยเป็นแบบสวิง ก็ <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าเหมือนกับแอร์บ้านเลย นั่งตรงไหนก็เย็นหมดทั่วถึงนะครับ แล้วก็ หลังคา ก็เป็นหลังคาแบบ panoramic sunroof ไม่ต้องบอกนะครับว่าคู่แข่งเขาคือใครนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดู นะครับ ในวันนี้เราก็ได้ไปลองกันกับเจ้า BYD เริ่มต้นด้วย ตัวที่เราสนใจมากที่สุดก็เป็น Seal นะครับ ซึ่งเป็น generation ล่าสุดของทาง BYD เองนะครับ คราวนี้เรามาปิดท้ายกันด้วย HAN นะครับ ก็เป็น อี วี อีกตัวหนึ่งที่เป็นเป็นซีดาน แต่ตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นก็คือตัวมันเองเนี่ยเป็นมอเตอร์คู่นะครับ แรงม้าที่มันมีมาให้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่ประมาณเกือบเกือบจะมันก็เรียกว่าห้าร้อยแหละห้าร้อย ห้าร้อยที่ถือว่าเยอะมอเตอร์คู่เนี่ยนอกจากตัวฮั่นแล้วจะมีตัวตัวถังอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น เอส ยู วี นะครับ แต่ก็เราลองกันมาหมดแล้วตอนนี้ก็ปิดท้ายด้วยตัวที่ล่าสุดที่ที่คิดว่า น่าสนใจไอ้เจ้าฮั่นเนี่ย ถูกวาง segment หรือวางกลุ่มที่เป็น ตลาดของเขาเองเนี่ยถ้าเทียบแล้วก็ระดับกลางบวกๆก็คือเกือบจะเป็นซีรีส์ใหญ่ๆแล้วเพราะฉะนั้นแน่นอน ความสะดวกสบายของเขามีมาให้ครบ นะครับนอกจากเรื่องของพละกำลังแล้วด้วยตัวรถตัวนี้วันนี้ที่เราลองกันก็คือเป็นตัวฮั่นสีเขียวเพราะฉะนั้นข้างในเขาจะแต่งแบบฟังก์ชันต่างๆทุกอย่าง ดูสวยงามและเป็นโทนเขียวทั้งหมดซึ่งแตกต่างกับ อี วี ที่เราคุ้นเคยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเชิญเลยครับ อ้าวเราก็มานั่งกันใน ฮั่นนะครับ เป็น อี วี ตัวแรงแหละของทาง ค่าย BYD เขานะครับ ภายในแน่นอนความสะดวกสบายมีครบ จอ ขนาดใหญ่ แล้วก็สังเกตเลยครับภายใน ข้างนอกตัวรถสีเขียวข้างในโทนเขียวเหมือนกันสวยงามก็เป็นไปตามตามยุคสมัยครับตัวนี้อาจจะออกมาก่อนเจ้าตัวซิลเพราะฉะนั้นชุดเกียร์ยังเป็นชุดเกียร์แบบเดิมก็คือ เป็น หัวเกียร์พร้อมปุ่มกดก็ถามว่า โอเคไหมก็โอเคสำหรับสำหรับเราเราใช้งานเนี่ยก็ ในยุคที่ เขาเรียกว่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องของรถไฟฟ้ายุคดิจิตอล รถไฟฟ้าก็เป็นหลัก แต่สิ่งที่มันดูแปลกตาก็คือ เจ้านี่ พวงมาลัย ผมว่ามันแปลกไปหน่อย คือคือว่าเป็นสองก้านรูปตัวดี ก็เอาไว้สำหรับในกรณีที่คนขับชอบขับแบบ autopilot ก็คือวางมือตรงนี้ ไปเรื่อยเลยให้รถมันไปของมันเองด้วยระบบ autopilot ผมก็เลยเข้าใจตรงนั้นว่าเออโอเครู้แล้วว่าทำไมถึงมันออกแบบเป็นสองก้านนะครับแล้วก็มีที่พักมืออยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันในสนามอีกทีหนึ่ง นะครับ ไปเลยครับ จบลงแล้วนะครับเราก็ได้ลองเจ้า BYD ทั้งหกรุ่นที่ โชว์ตัวกันที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งล่าสุดนะครับ ทั้งหมดยังคงเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทาง BYD เองอยากให้เราได้สัมผัสก็คือเรื่องของสมรรถนะเรื่องของภาพรวมของรถแต่ละคันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตัวเล็กสุดอย่างดอลฟิน ขยับขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นเจ้าซิลนะครับซิลตัวตัวที่เราลองกันนี้ก็เป็นตัวขับเคลื่อนล้อหลังนะครับแล้วก็จะมี ขึ้นไปอีกหน่อยนี่ก็คือเป็น step ที่เป็นมอเตอร์คู่คือฮั่นแล้วก็ถังนะครับ ส่วน อื่นๆก็จะเป็นเรื่องของรถที่เป็น Plug-in Hybrid ซึ่ง แน่นอนนะครับในในระยะเวลานี้ช่วงเวลานี้ผมคาดว่ารถไฟฟ้าก็ยังคงเป็นตัวหลักของทาง BYD แล้วในอนาคตเนี่ย BYD เองจะนำเข้าตัวไหนมาจำหน่ายต่อจาก auto สามเนี่ยก็คงต้องรอดูต่อไปนะครับ ซึ่งนอกจากหกคันนี้แล้ว ล่าสุด BYD นำเจ้าตัว ดี ไนน์ มาโชว์โฉมแต่ยังไม่ให้เข้าไปดูภายในนะครับแต่คันที่เอามาเนี่ยเท่าที่ดูโดยรอบแล้วเนี่ยมันเป็น All Wheel Drive แน่นอนมันคือมอเตอร์คู่นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตลาดใหม่สำหรับรถในกลุ่มไฟฟ้า นะครับเราไปรอดูกันต่อไป สรุปนะครับวันนี้เราได้ขับ BYD ทั้งหมดหกรุ่นนะครับซึ่งสิ่งที่เราได้รับก็แน่นอน มันมีทั้งแบบที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า เดี่ยวมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แล้วก็ยังมีแถมแถมพกมาด้วยเรื่องของอ่า plug-in นะครับซึ่งมีทั้งมอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์คู่ แต่สิ่งที่เรากำลังรออยู่ก็คือ พวงมาลัยขวาซึ่งจะเป็นรุ่นต่อไปต่อจาก auto สามที่จะมาจำหน่ายในบ้านเรานะครับ ก็คงต้อง รอชมกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ BYD ทั้งสองรุ่น สมกับการรอคอยหรือเปล่า ส่วนสัปดาห์หน้า โลกรถยนต์จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอีก อย่าพลาดชมเลยนะคะ โปรฉลองแชมป์มิตซูบิชิไททัน ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า